สวัสดีคุณผู้ชมนะครับกับรายการ GameTalk ตามใจฉันกับช่วงเกมย้อนอดีตนะครับไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยจ้ากับรายการเกมย้อนอดีตนะครับโดยเกมย้อนอดีตในครั้งนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเกมที่เกี่ยวกับกันดั้มกันบ้างนะครับเดี๋ยวอีกไม่นานคุณผู้ชมก็จะได้เห็นชื่อละมาละชื่อชื่อชื่อมาครับ นี่มันคือ Mobile Suit Gundam Gundam versus Gundam หรือคิโดเซนชิกันดั้มกันดั้ม versus กันดั้มนั่นเองนะครับ ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนนะครับว่าอ่านี่คือเกม Gundam versus Gundam ภาคแรกสุดเลยนะครับ Gundam versus Gundam ภาคแรกสุดนะที่นี้คือหมายถึงว่าเป็นการนำเอา mobile suit ไม่ว่าจะเป็นกันดั้มหรือ mobile suit ต่างๆ จากกันดั้มเรื่องต่างๆเนี่ยแล้วก็มาจาก multiverse อะไรก็ตามนู่นนั่นนี่นะครับมา versus กันนะครับ อย่างเช่น อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปดปะทะกับ God Gundam อะไรประมาณนี้เซต้ากันดั้มปะทะวิงอะไรประมาณนี้นะครับอ่าคือที่ผ่านมานะครับมันจะเป็นเกมประจำ กันดั้มเรื่องนั้นๆไปเลยนะครับ อย่างเช่นตามภาพนี้ครับ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด นะครับที่ว่า เอา mobile suit จากสหพันธ์โลกและซีออนเนี่ยมาปะทะกัน ต่อมาก็คือจากเซต้ากันดั้มซึ่งเซต้ากันดั้มเนี่ยเอา mobile suit ในเซต้ากันดั้มเนี่ยมา versus กัน และต่อมามันมีการ cross ข้ามเวลาก็คือ เป็นการนำเอา mobile suit จากกันดั้ม อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด และ mobile suit จากเซต้ากันดั้มเนี่ยมา versus กันนะครับ และสุดท้ายก็คือเป็นการเอาซีรีส์ Seed เนี่ยมาทำเป็นแนวกันดั้ม versus นั่นเองนะครับ แต่ว่า Seed เนี่ยมันจะมีอยู่ สอง เกมนะครับ ก็คือเน้นเฉพาะ mobile suit จาก Seed แรก แล้วก็อีกเกมคือเป็นเน้น mobile suit จากกันดั้ม Seed และ Seed Destiny มานะครับผมประมาณนี้ครับ โอเค พอหลังจากจบซีรีส์ Seed ไปนะครับ หมายถึงกันดั้ม versus นะครับ ก็มาที่เกมนี้เลยครับ แล้วก็คือกันดั้ม versus กันดั้มภาคแรกครับ สำหรับเกม Mobile Suit Gundam Gundam versus Gundam ภาคแรกนะครับ ลงตู้ arcade ครั้งแรกเมื่อวันที่ สี่ มีนาคม ปี สองพันแปด ต่อมาก็มา port ลง psp นะครับ ในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ปี สองพันแปด นะครับผม เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลยนะครับ พอเข้าเกมปุ๊บนะครับ ก็จะมี ห้า โหมดตามนี้เลยครับ มีโหมด Arcade Free Battle Option และก็ Gallery นะครับ ส่วนโหมดนี้ผมอธิบายให้คุณผู้ชมไปเลยนะครับ มันคือโหมดเล่น สี่ คนนะครับ คือ สี่ คนนี่คือหมายถึงว่า ทั้ง สี่ คนต้องมีเครื่อง psp แล้วก็มีเกมนี้เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วทีนี้เรามาลิงก์เชื่อมต่อแบบไร้สายนะครับ แล้วก็ fight กัน สี่ คนได้เลย แต่ว่ามันจะเป็นการต่อสู้แบบว่าฝ่ายละ สอง ฝ่ายละ สอง อะไรประมาณนี้นะครับ ในโหมด Gallery นะครับ ก็จะมี Pilot Data Menu Movie Ending แล้วก็ Illust ภาพอื่นๆนะครับ แต่ผมขออนุญาตพูดเฉพาะ สี่ โหมดนี้ละกันนะครับ Menu ก็คือจะเป็นการพูดถึงว่าเกมนี้ กดอย่างไรบ้างนะครับเนี่ยฮะตามนี้เลยผมแปลให้เลยครับว่าสี่เหลี่ยมเนี่ยจะเป็นการกดยิง สามเหลี่ยมเป็นการใช้อาวุธระยะประชิด วงกลมเป็นการเปลี่ยนเป้าหมาย กากบาทเป็นกดกระโดด R จะเป็น Sub Attack ยิง ส่วน L จะเป็นการสั่งการ Select คือเป็นการเรียก Assist อ่าเอาประมาณนี้ละกันครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วมันมีการกดอย่างอื่นด้วย ต่อมาก็คือ Movie นะครับ Movie คืออะไร เอาง่ายๆก็คือ Intro นั่นเองนะครับ สมมุติว่าถ้าคุณผู้ชมเลือก อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด ไปนะครับ แล้วเลือก อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด ไปแล้ว แล้วพอเข้าเกมปุ๊บนะครับ ก็จะขึ้น Intro Movie แบบนี้นะครับ อันนี้สมมติให้คุณผู้ชมดูนะครับ อ่าพอเข้า Intro Movie ปุ๊บก็คือเข้าฉากตามปกติเลย พูดง่ายๆก็คือ Movie อันเนี้ยหมายถึงเป็นการดู Intro Movie ของ การ์ตูนกันดั้มแต่ละเรื่องนั่นเองนะครับ โอเค ส่วน Ending เนี่ยเอาง่ายๆก็คือเป็นฉากจบของหุ่นแต่ละตัวนั่นเองนะครับ อย่างเช่นถ้าผมใช้กันดั้ม อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด เนี่ยจบในโหมด Arcade Mode นะครับ มันก็จะขึ้น Gallery แบบนี้ครับนี่แล้วก็จะมี Staff Credit ขึ้นมานะครับ ดังนั้น Ending คือหมายถึงว่าเป็นการดูฉากจบของหุ่นที่เราเล่นจบในโหมด Arcade นั่นเองนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็น Illust อื่นๆ ในเกม Gundam vs Gundam นะครับ อ่า โอเคครับ นี่ก็คือทั้งหมดของโหมด Gallery นะครับ ต่อไปคือโหมด Option นะครับ ในโหมด Option นี่ฮะ ก็จะมี สี่ โหมดนี้เลย มี Game Option ปรับปุ่ม Save Load แล้วก็ Media Install นะครับ ผมขอเริ่มจาก Media Install ก่อนถามว่ามันคืออะไร เอาง่ายๆ คือเป็นการ install จากแผ่น ยู เอ็ม ดี เนี่ยมาลงใน Memory Stick นะครับ ถามว่าแล้วมันมีประโยชน์อย่างไรเหรอ ง่ายๆเลยก็คือการ install ข้อมูลบางส่วนในแผ่น ยู เอ็ม ดี อ่ะมาลงใน Memory Stick นะครับ มันจะทำให้เกมโหลดเร็วขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมาผมเข้าไปที่ Game Option ก่อนนะครับ โดยคุณผู้ชมสามารถปรับระดับความยากในเกม Damage Level Timer Boost Gauge เนี่ยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ G Crossover Gauge เนี่ยเป็นอัตรา ของการเกิด G Crossover Gauge เนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะพูดอีกทีในตอนเล่นโหมด Arcade ละกันนะครับ แต่ส่วนตัวผมขอปรับเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนละกันนะครับ โอเค ต่อมาอันนี้เป็น Sound Effect ปรับเสียง Sound Effect นะครับผม อันนี้เป็นการปรับเสียง บี จี เอ็ม ตอนนี้ผมปรับเป็นเสียงเบาอยู่นะครับ ส่วน ซี วี ก็คืออ่าเป็นการปรับเสียงพากย์นะครับ ส่วน Boost อันนี้ผมขอผ่านละกันไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับ อ่า โอเค ส่วนการตั้งค่าปุ่มนะครับ เอาง่ายๆเลยก็คือเป็นการเปลี่ยนว่าอ่าสมมุติว่า ถ้ากดกากบาทเนี่ยจะเป็นกระโดดนะครับ แต่ว่าอยากจะเป็นการกดกากบาทเพื่อไปเปลี่ยน target แทนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถเปลี่ยนเป็นเปลี่ยน target หรือเปลี่ยนเป้าหมายได้อะไรประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วทีนี้เราตั้งค่าตามที่เราต้องการเสร็จนะครับ เรากด start ได้เลยแค่นั้นครับ แต่ว่าถ้าแบบเฮ้ยตั้งค่าแบบนี้ไม่ work กลับเป็นอย่างเดิมเหมือนแต่แรกดีกว่าก็กด select เลยครับ มันจะเป็นการตั้งค่า default นะครับ แค่นี้แหละครับผม โอเค ต่อมาก็คือ Save Load นะครับ Save Load เอาง่ายๆก็คือ ถ้า save เนี่ยจะเป็นการเซฟเกมทั้งหมดของเกม Gundam vs Gundam เลยนะครับ ส่วนโหลดนี่ก็คือเป็นการโหลดเซฟเกมของ เกม Gundam vs Gundam ที่เราเซฟไปล่าสุดนี่แหละครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมแบบว่าอยากจะมี auto save นะครับ คุณผู้ชมก็สามารถปรับเป็น on ได้นะครับผมอ่าโอเคครับ นี่คือทั้งหมดของโหมด Option ที่ผมเอามาฝากครับ ส่วน Free Battle นะครับ เอาง่ายๆเลยก็คือเป็นการเอา Mobile Suit ทั้ง สี่ ตัวไปสู้กันตามใจฉันเลยครับ นี่ฮะ ประมาณนี้ฮะ เสร็จแล้วทีนี้คุณผู้ชมสามารถเลือกเลเวลได้ หนึ่งถึงห้า นะครับ ตอนนี้ผมตั้งค่าเป็น สาม ไว้ก่อนละกันนะครับ นอกจากนี้เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าคุณผู้ชมไม่อยากเล่นเองนะครับ เราสามารถกด สามเหลี่ยมออกนะครับปึ๊บนี่ก็จะเป็น แบบว่า ดูให้ทั้ง สี่ ตัว fight กันอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมอยากจะเล่นเองนะครับ เอาจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถเอาสามเหลี่ยมเนี่ยไปที่ใครก็ได้ อย่างเช่นเมื่อกี้นี้ ผมเล่น อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปด แต่ไม่เอาละ ผมไปบังคับชาแทนก็กดสามเหลี่ยมที่ตรงนี้ครับ นี่ทีนี้ผมก็ไปบังคับ ซาคุสีแดงของชาเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วทีนี้พอคุณผู้ชมตั้งค่าอะไรเสร็จนะครับ ก็กด start เข้าฉากได้เลยครับผม ประมาณนี้ครับ นี่ก็คือทั้งหมดของโหมด Free Battle ครับ เอาละครับ ถึงเวลาแล้วจ้ากับโหมด Arcade Mode นะครับ พอเข้าโหมด Arcade ปุ๊บนะครับ ก็อย่างที่หลายคนทราบกันดีนะครับ มาถึงก็ต้องเลือกหุ่นก่อนเลยว่าจะเอาใครไปสู้นะครับ เสร็จแล้วทีนี้เอาเป็นว่า มีการ์ตูนกันดั้มเรื่องอะไรบ้างที่มาร่วมรบในเกม Gundam vs Gundam นะครับ ผมเขียนไว้ใน description เรียบร้อยแล้วนะครับ และเอาจริงๆนะครับ ในเวอร์ชัน psp เนี่ยมีปลดล็อกหุ่นลับด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดในช่วงท้ายคลิปละกันนะครับ เดี๋ยวผมเล่นให้คุณผู้ชมดูนะครับ ผมจะเล่นเป็นกันดั้ม Exia นะครับ พอ คุณผู้ชมเลือกหุ่นตัวนั้นๆไปนะครับ ก็จะขึ้น Course Select ตามนี้เลยครับ มี Normal Hard Ultimate Time Attack และ Another ครับ ซึ่งทั้ง ห้า โหมดนี้มีความแตกต่างกันอยู่อย่างเดียวคือ ฉากมันจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ แต่เท่าที่ทราบมาคือบอสใหญ่ของ Gundam vs Gundam นะครับ ทั้ง ห้า โหมดเลยจะเป็น Devil Gundam นะครับ เอาละครับ เรามาลุยกันเลยครับ โอเค เดี๋ยวผมเล่นแบบว่ามั่วๆไปนะครับ อ่ะ ผมกด Assist ละ กด Select ครับป้า Select นี่ อ๋อ เรียก Dunamis มาครับ แล้วก็เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นไปเมื่อสักครู่นะครับ ถ้ากด R เนี่ยมันจะมีการกดโจมตี Sub Attack แบบยิงนะครับ แต่เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าสมมุติคุณผู้ชมไปกด สี่เหลี่ยมกับกากบาทพร้อมกันนะครับ หรือว่าโจมตียิงกับกระโดดเนาะนี่ฮะมันก็จะมีท่าอื่นมาด้วยครับผมอ่าเนี่ยฮะแล้วก็การกดระยะประชิดนะครับ เอาเข้าจริงๆแล้วไม่ได้กดแค่สามเหลี่ยมอย่างเดียว มันก็จะมีกดซ้ายแล้วก็สามเหลี่ยมพร้อมกัน กดลงสามเหลี่ยมพร้อมกัน กดขวาสามเหลี่ยมพร้อมกัน แล้วก็ กดขึ้นแล้วก็สามเหลี่ยมนะครับ นั่นแหละฮะ มันจะเป็นการใช้ท่าระยะประชิดที่ต่างกันออกไปนะครับ เสร็จแล้วทีนี้เรามาพูดถึง G crossover กันนะครับ ถามว่า G crossover คืออะไร เอาเป็นว่าคุณผู้ชมสังเกตที่ซ้ายบนนะครับ ใต้เกจสีแดงเนี่ยมันจะมี เกจ G crossover อยู่ แปลง่ายๆก็คือมันเป็นเกจที่ใช้ในการป่วนอีกฝ่ายนะครับ ประมาณว่าถ้าหากเกจเต็มนะครับ มันจะเกิดเหตุการณ์ที่ว่า เฮ้ย มันมี วัตถุอะไรบางอย่างร่วงลงมาอย่างเช่นเป็น เอ่อ เนี่ยฮะ มันจะเป็นแบบนี้เลยครับ คืออีกฝ่ายตอนนี้ เกิด G crossover แล้ว ในกรณีของฉากนี้นะครับ ก็คือจะเป็นแอปสลัดมานะครับ แอปสลัดที่มาจากในกันดั้มศูนย์แปดทีมเนี่ยมาป่วนนะครับ อ่า พูดง่ายๆก็คือผมขอใช้คำนี้ละกันว่า G crossover เนี่ยมันจะเป็นการ ปั่นป่วนศัตรูนะครับ ซึ่งถ้าเกจเต็มนะครับผม แน่นอนว่าเราสามารถปั่นป่วนศัตรูได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ อ่า โอเค ก็มีประมาณนี้แหละครับสำหรับ G crossover และส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ระบบเนี้ย เพราะว่ามันเป็นระบบที่แบบว่ามันยุ่งยากที่สุดแล้วในเกมนี้ คือ เงื่อนไขการขึ้นเกจของ G crossover มันจะยุ่งยากหน่อยนะครับ อ่า อ่า เดี๋ยวผมเล่นแถมอีกฉากหนึ่งละกันนะครับ
ガンダムが共に行くというなら。
ฉากต่อไปนะครับ นี่เป็น Aegis แล้วก็มีบิกิน่ากีน่าจาก เอฟ เก้าหนึ่ง มาครับ อ่า
シーエムサーブ。直撃。俺に触れるな。当たらなくても牽制になれば。
ผมลืมบอกคุณผู้ชมไปนิดนึงครับว่าใน Gundam vs Gundam ภาคแรกของ psp นะครับสำหรับ Gundam Double O เนี่ยจะปรากฏเฉพาะในเวอร์ชัน psp นะครับ จะมาแค่ เอ็กซ์ ซี ตัวเดียวนะครับ
ライフルモード。エクシダメージ。敵の足を武力介入を続行する。
นี่ตอนนี้ตีอีจิสแล้วบิกิน่ากีน่าไปเรียบร้อย
ガンダムに攻撃
มาแล้วครับ นี่คู่พระนางมาละคู่พระนางจาก เอฟ เก้าหนึ่ง อ่ะ อ่ะเรามาบู๊กันครับ ผมคิดว่าเป้าหมายน่าจะเป็น เอฟ เก้าหนึ่ง เนาะ อ่าเลิฟเลเซียมาครับ ฝั่งนั้น G crossover เริ่มทำงานแล้วเนี่ย เราต้องหลบครับ และขอเพิ่มเติมเรื่อง G crossover นิดนึงนะครับ ถ้าหากว่าใช้ G crossover ปุ๊บนะครับ ตามที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ มันจะเป็นแดงๆแบบนี้ แต่ว่าถ้าฝ่ายเราใช้ G crossover จริงๆเนี่ย ไอ้ที่เป็นแดงๆจะกลายเป็นสีเขียวแทนนะครับ
ミッションのはちじゅっパーセント
อ่ะ เอฟ เก้าหนึ่ง ไปเรียบร้อยละ พระเอกไปละ คราวนี้เหลือนางเอกบ้าง ใครมาอีกเนี่ย อ๋อ คราวนี้มี บิกิน่ากีน่าอีกตัวหนึ่งมาครับ
ジーエムサーブ。これがガンダム。
อ่าเรียบร้อยคุณผู้ชม เอาประมาณนี้ละกันครับสำหรับโหมด arcade ครับ อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปก่อนหน้านี้ครับว่าผมจะมาพูดถึงวิธีการปลดล็อกหุ่นกันนะครับ เริ่มแรกเลยก็คือการแคนนอนนะครับ วิธีเอาการแคนนอนมาเล่นก็คือจบ arcade mode หนึ่งครั้งก็จะได้การแคนนอนมาเล่นครับ ถ้าเคลียร์โหมด arcade mode ครั้งที่สองจะได้แคมเฟอร์มาเล่นครับ ถ้าเคลียร์โหมด arcade ครั้งที่สามจะได้ จี พี ศูนย์หนึ่ง Full Burnian มาครับ และสุดท้ายคือ Destiny Gundam ถ้าเคลียร์โหมด arcade mode ครั้งที่สี่ก็จะได้ Destiny Gundam มาใช้ครับ มีแค่นี้จริงๆคุณผู้ชม วิธีปลดล็อกหุ่นเนี่ยมีแค่สี่ตัวครับ นี่ก็คือทั้งหมดของเกม Gundam vs Gundam ภาคแรกสุดที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้จ้ากับเกมย้อนอดีตนะครับ ผิดพลาดประการใดๆไป ขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามคลิปนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีครับ